สิมาใจเย็นนี่หยังเจ้าน่ะเป็นไผมาแต่ใสข่อยคือบ่เคยเห็นหน้าเจ้า แล้วเจ้ามีสิทธิ์หยังมากอดข่อย
โอ้ยหูดับดีเนาะเออ เอ้าคือสังทองเห็นเจ้าอยู่ทั้งเฮียนผู้เดียวเอผู้งามปานนี้น่ะมีผัวไปนอ
โอ้ยอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเราเป็นหยัง
โอ้
มีผัวเราเป็นหยังรจนาน่ะมีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
แม่นแล้ว
มีแล้วไอ้กับบ่บาได้ล่ะ
เอาก็สร้างเว่าไปทัวแท้คอยมีผัวแล้วนั่นนะ
ผัวก็สิมันหยังผัวจะสิมารอสู่ข่อยได้
เฮ้ยจังไดสร้างกล้าว่า
ผัวจะเป็นไผ
ผัวรจนานี่ก็คือไอ้เงาะ
ไอ้เงาะ
เราทั้งรอทั้งงามผู้ใดสิมาสู่เราอยู่
ฮะ
ไอ้เงาะ
ผัวซื้อไอ้เงาะ
แม่นแล้ว
ทั้งรอทั้งลำ
แมน
พา
เป็นหยังไอ้เงาะเหรอเป็นหยัง
ได้ยินข่าวว่าบ่เงาะป้าว่าใบดำๆมานะ
แม่นแล้ว
ผู้เดียวกันนั่นเตีย
ผู้เดียวกันนั่นละ
มันสามารถสามารถสู่อายได้เนาะเห็นบ่นี่
หนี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 
ทั้งสูงทั้งยาวทั้งขาวทั้งรอ
โอ้ยเจ้าสิรอเจ้าสิงามปานไหนนะรจนากับบ่อ่อนซ่อนดอกเด้อรจนา
ใหญ่พร้อมเด้
อันไหนใหญ่
แขนนี่เห็นบ่นี่
โอ้ย
มักบ่
โอ้ยอีแม่เบิ่งดูหล่ะไล่หนีซอยแน่บ่มักดอกจังไดก็บ่มักมักไอ้เงาะผู้เดียวเท่านั้น
ว่าจัง ว่าจังใดก็บ่มักเฮ็ดจังใดก็บ่ได้พาพี่น้องสงสัยสิมักเงาะปลาอีหลีล่ะเนาะ
จะเป็นนั่นมากเนาะ เฝ้าลงไปเฝ้าลงไปเดี๋ยวไอ้เงาะมาเห็นนี่รจนาสิซวยเด้
เงียบขึ้นมาคือดีแท้ รจนาจ๋า
แล้วเขาสิหาว่ารจนามีผู้เบา
ฟังก่อน จะลองรับตาเรานึกเบิ่งดีๆเรามองมาเบิ่งนี่ดูจะสิเห็นความจริงดอกว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าเนี่ยคือผู้ใดกัน
เฮ้ยไอ้เงาะ
ไอ้เงาะได้นี่
เอาไอ้เงาะ
โอ้
แล้วเจ้าเป็นหยังขึ้นมาแบบนี้
ย ถอดคาบออกมาล่องใจเมียเจะของจะซื้อดอก
โอ้ย
ว่าหาผู้เบารอๆมาหยอกนี่สิปันใจมักผู้อื่นบ่น้อสันเด
โอ้ยบอละเนาะแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ถอดตั้งแต่มือแรกให้เสด็จพ่อเห็นโลด
โอ้ ขนาดสิอื่นมาเสด็จพอแล้วจีล่องใจเบิ่งซื้อดอก
โอ้ย
ไม่ได้แท้แล้ว
เจ้าก็ได้
บ่ได้มักคนที่ใจติเฮ้ยจังไหนบัว
คอยก็ตกใจเมิดเนาะคอยก็นึกว่าผู้ใดมากอดบ่ได้ผัวเจ้าของอีแม่เอ้ย
ก็มาอยากลองใจเมียเจากของเพิ่นจะซื้อดอก
โอ้ยก็ฮักไอ้งอคือเก่าล่ะ
ว่าฮักใจเดียวบ่สันเด
ใจเดียวฮักผู้เดียวใจเดียวบ่เคยใจหลายใจจักเทื่อ
แท้บ่
แท้จ้าโอ้ยรจนาก็คือหิวเขาวแท้ล่ะ
หิวบ่
ปลาเฮา
ไปหาปลามาเดี๋ยวบักหลายโตเด้
โอ้ยอยากอยากกินหยังล่ะไอ้งอ
อืมทอดสิ้นแห้ง
เอาหาปลาทอดกินเนี่ยหาปลาแต่ว่าสิกินทอดกินแห้งมาสิ คนขี้ลุกหยาบอร่อย โอ้
หอมเมียเสือๆเนาะ
หอมก็บ่ได้ว่าดอกเพราะว่าอหยังเพราะว่ารจนาเป็นเมียอาย
ฮะ ผู้บ่าวหอมผู้สาวสิดอก
เอามวนๆต่อเลยค่ะแล้วเพิ่นเตยเสด็จจ้า เอาลูกขึ้นเต้นแกหนาวเด้อ ได้ฟังลำเพลินแล้วมันเสวินหัวใจ ยิ่งชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกัง นำกันเลย ดังดัง และพอจะเปิดผ้าม่านกัง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนกเขินเขิน มาเสินกันอยู่ริม ปอนและเสินกัน อยู่ริม เอามวนต่อเลยค่ะ